ดูการแสดงของชาว
โต้โตโตใหญ่ขนาดมาละเอาขอเสียงปรบมือเป็นกันละ
ไตต่อได้เป็นการลำโตนะผม ตัวเล็กนะ
ชาวไทยใหญ่
เราก็มาดูต่อนะการลำโตนะ
เราก็มีนกอินโตเป็นต้นแต่วันนี้เอาโตมา
การลำโตนี่ก็เรียกว่าเป็นวิถีของชาวไตนะผม
แต่นกเริ่มมาแล้ว
ผมเคยถ่ายทำหลายครั้งนะวันนี้มาดู
กำลังกลางปีกลางหางอยู่แต่
อ่ามันก็มีหลายสลาหลายครูนะผมลำโต
แมงโตมาปะอีป่ออีแม่เหี่ยวก่อนช่วงนี้แต่ไผ่ให้เลี้ยงโต ก็เลี้ยงได้เนอะแต่ใบ
เดี๋ยวจะมีการให้รางวัลนะ
สาวใบร้อย ได้ตามที่เจตนาใบห้าร้อยใบปันมันสมัครไอ้ถึงว่านะ
รางวัลเริ่มมานะ
ตามเจตนาสภา
อ่ารางวัลก็เริ่มมานะผม
นะครับตัวน้อยกินนักนะเรากินบางคนจะอิ่ม นะวันนี้ ผลควายนะทำการแสดงเป็นพิเศษเนาะ
ครับผมอาจจะมีการให้รางวัลโตแล้วผม
จาก กลุ่ม ของพี่น้องบ้านเฮาหมู่ที่หกศาลาเชียงดอย
ผมเคยถ่ายทำอยู่หลายครั้งนะฮะ อ่าตอนนี้เป็นวัดศาลาเชิงดอย
นะครับ ก็ช่วงเวลานี้คณะสถานาบุญเนอะจะให้ความบริจาคบุญกินบุญการ ก็สามารถให้ความบริจาคบุญกินบุญการกันได้ที่กองอำนวยการ จะมาจดเอาลายมาใหม่เอาชื่อแต่เดี๋ยวสักกรรมก็จะได้อ่านประกาศเสียงสารนาบุญเพื่อเทบุญเทวดาโมทนาบุญกินบุญการ ก็ตามลำดับลำดาไป แต่ท่านที่มีความประสงค์จะบูชาเอายัง
มาละมีการให้รางวัลโตนะผม
ชุดบูชาท้าวเวสสุวรรณก็มีเนอะที่กองอำนวยการชุดละสี่สิบเก้าบาทอาศัยที่ถามขอพรเบื้องหน้าลูกปั้นลูก
อ่า เอายังมีการให้รางวัลนะผม โตเงินโตคำ
ของท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งถือเป็นท้าวธนบดีเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ปรารถนาสิ่งใดปรารถนาเด้อ
ตอนนี้เป็นลูกโตนะตอนนี้ พ่อตัวตัวใหญ่มาละ
ปรต้องมาล่ะอันนั้นลูกโตอันนั้นป่อโตเนาะเออมาล่ะ
อ่าตอนนี้จะมีเรียกว่าฝีมือด้วยนะผม
เออลูกสีส้มป่อสีแดงบอกเออ มาละเด้อ แต่เดินฟังหน้าฟังไปเด้อไอ้กะ เอาละไหวสาพระรัตนตรัยแก้วเจ้าทั้งสามดวงเป็นที่เรียบร้อย
อ่านกเข้ามานะผมเดี๋ยวนี้
นะครับคือมันถูกต้องเสียก่อนแล้วก็จะได้ ทอดได้ลำนะ ถวายเป็นพุทธปูชานะโอ้นกพิกลาก็ตัวมาละเตอร์แต่นี่เป็นว่าฟ้อนมหาลดาก็ว่า
ก็เรียกว่า
นะประหนึ่ง
การวิดีโอคำกลุ่มชาวไทยนะเวลามี
นาง นางวิสาขาสวมใส่ชุดอันเป็นมหาลดา
ฟ้อนก็มีนกเป็นโตนะผม
แต่วันนี้มาร่วมบุญกับพระราชทานาบุญพระราชทา วัดศาลาเชียงดอยของเรา แต่วันนี้ไผ่จะร่วมบุญร่วมกุศล นะครับช่วยกันทนุบำรุง และขนบธรรมเนียมศิลปะอันมีมาก่อนเก่าก็สามารถที่จะ ร่วมบุญกันได้ ตัวน้อยนี่มันปุ่งไปไปทั้งเลยนะ ผู้คุมลงได้จักหางเอาไปเตือไปเตือ อ๋อให้เป็นตาดีดูนะ
ก็เรียกว่ามี ผู้ชมนะชอบนะผมลำนกกำโตเด็กๆก็ชอบนะผม
ปลากระยาเขียว
มีการให้รางวัลนะผม
ดอกแดงๆก็มาปะเนาะ
รำกิงกะลา
ขนาดแดดจัดนี้นะนะ
อ่าได้ว่าไปเรียนทำกลุ่มชาวไตด้วยนะ
เออ ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเนอะ
รำนกรำโตรำกิงกะลานี่
ส่วนคณะสถานาบุญจะให้หอมบริจาคบุญกินบุญตาน
อ่าเรียกว่าจะเป็นของ แบบ ชาวไตเขานะผม
ก็ขอรอบเรียนเชิญได้ที่กองอำนวยการนะครับซึ่งมีรายชื่อรายนามทยอยกันเข้ามาขอ
มีการให้รางวัลนะ
อนุโมทนาของบุญของกุศลของคณะศรัทธา
สาราเมืองพาไม่เอางานอีกแล้ว
หมายมีศรัทธารุ้งทองหลินกับร้าน
ก็ตอนนี้เป็นงานสลากของเขานะผม
ร้านคิงลองกินนี่นะ
งานทำบุญเรียกว่าประจำปีของเขาก็ว่าได้นะ
ร้านคิงลองกินเนาะ
มีการให้รางวัลด้วย
ไปร่วมบุญแบบเป็นเกตพญานาคสองร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนา
ก็มีการรางวัลให้น้ำใจนะผมทั้งนกทั้งโตนะ
ยังบัดเจ้าแต่นั้นมีศรัทธาคุณเดชาคำจันดุกนะก็ลาดคิงลองกินเหมือนกันร่วมบุญเป็นเกตพญานาค สองร้อยบาท ศรัทธา
ครับผมก็จะเป็นการให้รางวัลนะผม
แม่สุวรรณาอินแก้วร่วมบุญถวายตามด้วยเป็นหน้าสี่สิบบาท ศรัทธา หนึ่งร้อยบาท แม่เอ่ยติ๊กพรมบุตรบริจาคเป็นตามด้วยเป็นหน้าหนึ่งร้อยบาท ศรัทธาแม่พินคำราบริจาคเป็นตามด้วยเป็นหน้าหนึ่งร้อยบาทเจ้ากระเจ้าแต่นั้นหมายมี ศรัทธาแม่เอ่ยนายปาน บ้านห้วยไข่ใหม่บริจาคเป็นตามด้วยเป็นหน้าหนึ่งร้อยบาท แม่อุ่นหนอแก้วบริจาค
เด็กๆก็ชอบนะผมรำตรงนี้เด็กๆก็ชอบ เดี๋ยวไปเรียบร้อยนะผมเดี๋ยวให้ดูอย่างอื่นต่อนะการรำนกโตแบบ
อ๋อเหรอ
เอาไปดีสไตล์นะ
คือน่ะจบละครับจบไปละอ๋อต่อเนาะเออ
เอายังไม่ต่อนะเดี๋ยวดูต่อนะผม
ถ้าจบแล้วคือสัญญาเนอะอันนี้ความจริงวันค่ำว่าได้นะแต่เขากำหนดเวลาเถอะหน่อยเนาะเพราะการแสดงยังมีแหบลายอยู่ เนาะเออเอาแบบสักจงเนาะ ปวดท้องรายได้ดีขนาดหอ
ครับผมเดี๋ยวดูอย่างอื่นต่อนะฮะ
คนนะ อ่าร่วมบุญด้วยกันอนุรักษ์รักษาไว้เนอะนะ